เอกชัยพาย้อนรำลึกโศกนาฏกรรมสะพานรักสารสิน 2216 ตั้งใจสะท้อนความเหลื่อมล้ำทางสังคม พร้อมฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ สะพานรักสารสิน 2216 ณ ที่นี้จะมีเราตลอดไป ผลงานการกำกับลำดับที่ 7 ของผู้กำกับขุนพลเพลงใต้เอกชัยศรีวิชัย รวมสร้างสรรค์ผลงานโดยไผ่ร้อยกอ รวมกับแม่เรียงฟิล์มและ M Picture พร้อมจัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เพื่อนพ้องร่วมแสดงความยินดีคับคั่งสำหรับบรรยากาศงานเปิดตัวคึกคักไปด้วยคนรักเอกชัยแน่นลานกิจกรรมชั้น 6 เมเจอร์รัชโยธิน นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณสุพรรณิกาเจียจันพงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและการจัดจำหน่าย บริษัท M Picture จำกัด และพยับคำพันธ์ บรมครูสายเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิต ที่วันนี้นั่งแท่นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์สะพานรักสารสินมาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ
พระนางก่อนนะในฐานะที่เป็นแบบคนใต้ทั้งคู่ด้วยแบบมองว่ามันจะแบบโชว์ความเป็นใต้ยังไง
โชว์ความเป็นใต้ยังไงคืออันดับแรกเลยภาพของภูเก็ตและพังงาคือสวยงามมากๆจริงๆค่ะในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะและที่สำคัญคือไม่ได้เป็นแค่หนังรักของพระกับนางเป็นหนังรักทั้งครอบครัวเพื่อนพี่น้องทุกอย่างครบมากเลยค่ะ
อาเอกนะคะ
ครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนใต้ ที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นตัวตน ของคนใต้อย่างดีที่สุดครับ
จูน
ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เป็นลายเส้นป๋า หลายคนได้ชมภาพยนตร์ป๋าในทุกๆเรื่องจะเห็นได้ว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ
อ่า
และแน่นอนที่สุดความเป็น ใต้หรือภาษาใต้
ค่ะ
ป๋าถ่ายทอดออกมา ให้ คนได้เห็นแล้วว่าปากใต้บ้านเราเนี่ย มี สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่น้องฟ้าบอก สวยงาม ครับผมอยากให้คนติดตามครับ
ค่ะเอกชัยเมื่อกี้พูดบนเวทีไปนิดนึงว่ามันมีวัฒนธรรมที่เราเห็นใน trailer เป็นการล่องเรือของชาวมอร์แกนยังไงคะคุณอา
ก็ เป็นเรื่องของพิธีลอยเรือลงเลของชาวมอแกนนะครับซึ่งน่าจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะมันก็ไม่ได้มีใครถ่ายทอดออกมาบนจอภาพยนตร์และสำคัญกว่านั้นก็คือลิเกป่า
ค่ะ
จะไม่ค่อยได้เห็นต้องได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วพระเอกนางเอกก็เอาไปฝึกลิเกป่า
ค่ะคุณอาอันนี้คือความแตกต่างจากสะพานรักสารสินในเรื่องอื่นๆที่มันเคยออกอากาศมาก่อน
ผมไม่อยากจะบอกว่ามันแตกต่างหรือยังไงเพราะว่าผมไม่ ได้สร้างทำหนังเล่าในแบบของต้นฉบับที่เขาเล่าไว้
ค่ะ
อันที่เป็นหนึ่งแล้วก็คือเป็นหนึ่งเลยเพราะว่า ของอาเปียกนี่ถือว่าสูงสุดแล้วแต่สิ่งที่ผมอยากเล่าผมเล่าในมุมของผม
อ่า ค่ะ
เล่าในมุมของผมว่าโกดำเป็นแบบนี้แม่เป็นแบบนี้มีน้องชายเป็นแบบนี้ลูกสาวเป็นแบบนี้แล้วพ่อรักลูกในแบบฉบับที่ผมอยากเล่าครับ
ก็น่าจะไม่ซ้ำแน่นอน
แต่พูดได้ว่าเอาจริงๆน้องฟ้าถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กใหม่
ค่ะ
ผมกล้าพูดได้ว่าฝีมือการแสดง เขาไปได้ไกล คือเล่นได้ดีมากส่วนไพศาล ผมกล้าพูดไม่ได้ว่าชมลูกต่อหน้าตรงนี้นะ ในหนังทั้งหมดที่เขาเล่นมาเรื่องนี้เขาเล่นดีที่สุดเลย ส่วนน้องอิดนะครับก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่ล่าสุด ก็มีความน่ารักในแบบฉบับของเขาที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างพระเอกกับนางเอก ในภาพยนตร์นะครับ
ค่ะคุณอาเห็นว่ามีคนบอกว่าตัวเลขมันมีความหมายด้วย2216
2216หลายคนถามว่าเอ๊ะพศผิดหรือเปล่า
เออ
22วันที่22คือวันที่เขาพบศพ
ค่ะ
แล้วพศ2516ครับ
ก็คือ
คือถ้า
ตามเรื่อง
ต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าสะพานรักษาศีลเนี่ยผมได้รับอนุญาตมาจากพี่เป็ดเชิญยิ้ม ซึ่งพี่เป็ดเป็นคนขอโทษลูกเป็นคนตั้งชื่อเรื่องนี้ เพราะนั้นผมได้ลิขสิทธิ์มาจากพี่เป็ดจากปากนี่แหละบอกว่าเฮ้ยมึงเอาไปทำได้แต่ถ้าเรามาทำสะพานรักษาศีล มันก็น่าจะมีตัวตนของพี่เอกอยู่ในนี้ด้วยก็คือ2216
ก็เลยใส่ชื่อ
ขยายลงไปใช่ครับลูก
ค่ะพี่เอกไม่แน่ใจว่าเป็นครั้งแรกไหมคะที่มีแบบเนี่ยคนใต้ถ่ายทอดเยอะมากๆในสะพานรักสารสินเวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหนังที่พี่เอกทำมาทุกเรื่องอ่ะก็จะมีภาษาใต้เป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สำหรับในเรื่องนี้ก็
เหมือนที่ผ่านมาผู้กำกับอาจจะไม่ใช่ชาวใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอก
เที่ยวนี้ก็จะมีตัวละครที่ไม่ใช่คนใต้อย่างพี่นายแต่พูดใต้ได้ 100% ต้องไปฟังพี่ปีพี่จิ๋วพี่ชาเกตคำก็ไม่ใช่คนใต้แต่พูดใต้ได้ 100%
ค่ะเอามาที่สองฝั่งนี้บ้างค่ะเป็นอีกตัวละครหนึ่ง
ค่ะ
น้องสิงหา
ที่สำคัญเหมือนกันแล้วก็น้องสิงหาด้วย
อ่ะน้องสิงหา อ่ะให้น้องสิงหาก่อน
เล่าถึงบทบาทตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ บทบาทของน้องอิฐเนี่ยก็เป็นน้องน่ารักใสๆแล้วก็ส่วนมากจะมีความผูกพันกับพี่สาวนะครับพี่สาวแล้วก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างพระเอกกับนางเอกเดี๋ยวมีความน่ารักในหนังเดี๋ยวต้องไปดูครับผมต้องไปดู
เหมือนพระเอกเป็นคนโนราเราก็คนโนราเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ยังไงได้มีความเป็นโนราอยู่ในนั้นไหมหรือเอาอะไรมาประยุกต์
อ่า ไม่มีเลยครับ
ไม่มีพระเอกไม่เป็นโนราลูกพระเอกขับรถสองแถว
ไม่มีไม่มี ใช่
ค่ะหมายถึงชีวิตจริงชีวิตจริง
อา
อ๋ออันนี้เขาเป็นนายหนังตะลุง
อาครับผม ใช่ครับ ในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีบทบาทนั้นนะครับผมแต่ว่าก็มีบทบาทน่ารักๆกับพระเอกด้วย ด้วยครับ
โอเคโอเคเห็นว่า ศึกษาจากคนจริงที่ยังมีชีวิตอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยไหมคุณอาสัมภาษณ์คุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราไม่ได้ทำเรื่องให้ตรงกับชีวิตของท่านทั้งสอง เราแค่เอา เขาเรียกว่าการเล่าสู่และเงาของภาพของข่าวว่ามูลเหตุอะไรที่ทำให้เขาจะต้องไปจบชีวิต
ค่ะ
แต่ส่วนในเรื่องของการเดินเรื่องในเรื่องของ ความเป็นมาของตัวละครอย่างพระเอกในเรื่องโกดำเนี่ย โกดำไม่ใช่ลูกของแม่ทองแท้จริง เป็นลูกของชาวมอร์แกนคือชาวทะเลก็เลยมีประเพณีการลอยเรือลงเลเกิดขึ้นในทะเลเนี่ยเพราะว่า พระเอกในเรื่องนี้ คือพระเอกของสภารักษาศีล2216เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับโกดำในชีวิตจริง ครับผม
ดัดแปลง
ใช่ครับผม
โอเคฝากค่ะฝากเวลาสุดท้ายแล้วค่ะ
อ้าวไพศาลลูกตื่น
ชวนหน่อยชวนหน่อย
มีเรื่องแล้ว
ฝากภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสินด้วยนะครับ วันที่ 19 มกราคมนี้นะครับ
19 มกราคมนะมกราคมนะ
มกราคมครับ
มกราคม
ครับ
อ้าวถ้ามกราคมทำไมอะมีดไม่บาดเนอะต้องทำอะไรต้องทำอะไร
ครับ ต้อง กุมผ้ามันพันไว้แล้วครับ
กุมภาพันธ์เห็นไหมได้หนึ่งมุกแล้วใช้ได้
ครับผม 19 มกราคมครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อ้าวน้องฟ้าครับลูก
ฝากกันไปด้วยนะคะภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสิน2216ค่ะพี่น้องชาวใต้แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ปูครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะอยากให้ทุกคนได้มาได้รับได้รู้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่อง สะพานรักสารสิน2216
22 2216 ครับผม
2216นะคะแล้วก็ จะได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไงจะได้มารู้เลยค่ะรู้อย่างถ่องแท้แล้วเดี๋ยวจะได้เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์จะได้รู้จริงๆอีกรอบหนึ่งค่ะค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับ อ้าวสิงหาลูก
ครับผมฝากสะพานรักสารสินไว้ด้วยนะครับสำหรับ ผู้ชมที่อยากจะ ดูในมุมที่ผู้กำกับจะเล่านะครับว่าผู้กำกับจะเซอร์ไพรส์ในมุมไหนจะเล่าเอ๊ะเหมือนกับ ที่ผ่านมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมติดตามกันนะครับ19 มกราคมนี้ครับผม
ท่านผู้ชมครับ เรื่องที่ถูกนำมาเสนอ แต่ละครั้งแต่ละครั้ง มันมี the best ของมันอยู่เองอย่าเอานี้ไปเปรียบเทียบกับอันโน้นอย่าเอาโน้นไปเปรียบเทียบกับนี้เพราะต่างระยะต่างเวลาต่างความคิด ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมจะให้ความรักและพิจารณา แบบไหนยังไงแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้วันนี้ผมขอขอบคุณพี่ปูอีกครั้งหนึ่งหากไม่มีปูนาตยาจันรุ่งภาพยนตร์นี้ไม่สมบูรณ์ครับขอบคุณพี่มาก
โอ้ยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
19 มกรานะครับอย่าลืมไปดูหนังกันนะครับ
19มกรา 66